แผ่นดินไม่ใช่ของใคร
รายการแทนคุณแผ่นดินจัดโครงการปันน้ำใจสู่น้องๆ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน โดยเราขอเป็นสื่อกลางในการนำเสนอเรื่องราวของน้องๆ ให้ผู้ใหญ่ใจดีในสังคมได้รับทราบ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานธุรกิจทั้งองค์กร ภาครัฐ หรือเอกชน ตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาต่างๆ มาร่วมสร้างโอกาสแบ่งปันน้ำใจให้กับน้องๆ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน รายการแทนคุณแผ่นดิน จัดโครงการปันน้ำใจสู่น้องๆ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงิน ให้แก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านต้นมะม่วง และโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน วัดสุทธาสินี ได้ที่บัญชีบริษัทคมชัดลึกมีเดียจำกัด เพื่อโครงการอาสาแทนคุณแผ่นดิน บัญชีออมทรัพย์ 3331676109 ธนาคารกรุงศรีอยุธยา สาขาเนชั่นทาวเวอร์ เรามาร่วมกิจกรรมดีๆ และร่วมกันพัฒนาประเทศไทยให้ยั่งยืน